ข้อมูลการจัดอันดับในวันนี้มาจากรายงานของ Euromonitor International ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้มีการจัดอันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนมากที่สุด และวันนี้แบงค์รับซี่สรุปมาให้คุณแล้ว ลองมาเดากันดูดีกว่าว่ามีเมืองไหนจากประเทศไหนบ้าง แล้วมีประเทศไทยติดกับเขาไหม หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคน เมืองที่นักท่องเที่ยวมาเยือนเยอะที่สุดในโลก ขนาดนี้เลยเหรอครับ เมืองไทยที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเยอะที่สุดในโลก สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะคือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งสิบอันดับครับพี่น้องสิบอันดับไปดูกันว่าประเทศไทยครับพี่น้องจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนาะของนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวมาเยือนครับพี่น้องในเมืองที่เยอะที่สุดครับพี่น้องเนาะว่าจะมีเมืองไหนนะครับพี่น้องเนาะจะมีเมืองไทยจะมีเมืองไหนนะครับพี่น้องที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเยอะที่สุดในโลกครับพี่น้องเนาะพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันก่อนว่าประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go.
อันดับที่ สิบ กัวลาลัมเปอร์ กัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงของมาเลเซีย เมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและวัฒนธรรมที่หลากหลาย แถมยังมีความทันสมัยควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์อย่างน่าทึ่ง เหตุผลที่เมืองนี้ได้รับความนิยมมากขนาดนี้ ส่วนหนึ่งมาจากการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และการคมนาคมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่มีสนามบินนานาชาติขนาดใหญ่ที่ทำให้การเดินทางสะดวกมาก นอกจากนี้กัวลาลัมเปอร์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสุดอลังการหลายแห่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก อาทิเช่น ตึกแฝดเปโตรนัส ตึกแฝดที่เคยสูงที่สุดในโลก การขึ้นไปยังจุดชมวิวสกายบริดจ์ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เพราะจะได้ชมวิวเมืองในมุมสูงอย่างน่าประทับใจ ถ้ำบาตู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูที่มีรูปปั้นพระขันกุมารสีทองอร่ามยืนเด่นอยู่หน้าเขา การได้ปีนบันได สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นเพื่อเข้าชมถ้ำเป็นการผจญภัยเล็กๆที่น่าท้าทาย จัตุรัสเมอร์เดกา สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดประกาศอิสรภาพของมาเลเซีย ที่นี่มีสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้กัวลาลัมเปอร์มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบหกจุดห้า ล้านคน อันดับที่ เก้า ปารีส ปารีส เมืองแห่งความโรแมนติกและศิลปะ เมืองหลวงของฝรั่งเศสที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และกลิ่นอายของวัฒนธรรมอันงดงามเหตุผลสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเยอะขนาดนี้คงหนีไม่พ้นความสวยงามของสถาปัตยกรรม สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และชื่อเสียงในด้านศิลปะและแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟล สัญลักษณ์ของปารีสที่สูงตระหง่าน การขึ้นไปชมวิวบนยอดหอทำให้ได้เห็นทัศนียภาพของเมืองได้อย่างงดงาม พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แหล่งรวมศิลปะระดับโลกอย่างโมนาลิซาและประติมากรรมโบราณมากมายมหาวิหารนอเทรดาม โบสถ์สไตล์กอธิกที่งดงาม เป็นสถานที่สำคัญที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและศรัทธาของชาวฝรั่งเศส ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ปารีสมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคน แปด มาเก๊า มาเก๊าเมืองที่ได้รับฉายาว่าลาสเวกัสแห่งเอเชีย ด้วยแสงสีและความบันเทิงที่ไม่หยุดนิ่ง มาเก๊ามีเสน่ห์จากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนและโปรตุเกสอย่างลงตัว อีกทั้งยังมีคาสิโนสุดหรูและโรงแรมระดับโลกอีกมากมาย ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเฉพาะนักพนันและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบชีวิตกลางคืน สถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดเช่น ซากโบสถ์เซนต์ปอล สัญลักษณ์สำคัญของมาเก๊าที่ยังคงยืนหยัดแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม The Venetian Macau โรงแรมและคาสิโนสุดอลังการที่จำลองบรรยากาศและเมืองของเวนิสได้อย่างงดงาม เซนาโดสแควร์ ลานกลางเมืองที่คึกคักเต็มไปด้วยอาคารสีสันสดใสและร้านค้ามากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มาเก๊ามีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบแปด ล้านคน อันดับที่ เจ็ด ดูไบ ดูไบเป็นเมืองที่ผสมผสานความหรูหราและความทันสมัยได้อย่างลงตัว เมืองนี้เต็มไปด้วยตึกระฟ้า โรงแรมระดับโลก และกิจกรรมท่องเที่ยวสุด exclusive นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่มาที่นี่ มาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น ดูไบเป็นศูนย์กลางการคมนาคมระหว่างยุโรปและเอเชีย มีสนามบินนานาชาติที่เชื่อมต่อเที่ยวบินจากทั่วทุกมุมโลก นอกจากนี้ยังเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งที่มีห้างสรรพสินค้าระดับโลกและสินค้าแบรนด์เนมปลอดภาษี รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวล้ำสมัยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเบิร์จคาลิฟาตึกที่สูงที่สุดในโลกสูงถึง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร ที่สามารถขึ้นไปชมวิวเมืองได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ดูไบมอลล์ แหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทั้งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ลานสเก็ตน้ำแข็ง และร้านแบรนด์เนมชั้นนำมากมาย เกาะต้นปาล์ม เกาะเทียมรูปต้นปาล์มที่เป็นสัญลักษณ์ของความสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมของชาวดูไบ และชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ดูไบมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบแปดจุดสอง ล้านคน อันดับที่ หก อันตันยา อันตันยาเมืองตากอากาศชื่อดังริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของตุรกี เมืองนี้โดดเด่นด้วยรีสอร์ทหรู ชายหาดที่งดงาม และโบราณสถานอันทรงคุณค่า นักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่เพื่อตากอากาศและดื่มด่ำกับประวัติศาสตร์โบราณ อันตันยาเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งยุโรปและตะวันออกกลาง เพราะอากาศอบอุ่นเกือบตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ทั้งธรรมชาติประวัติศาสตร์และกิจกรรมกลางแจ้งโดยสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเมืองเก่าคาเลซี ซึ่งเป็นย่านประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยบ้านโบราณ ถนนหินและท่าเรือเก่า น้ำตกดูเดน น้ำตกที่สวยงามซึ่งไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประตูเฮเดรียน ซุ้มประตูโบราณที่สร้างขึ้นในยุคโรมัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้อันตันยา มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบเก้าจุดสาม ล้านคน อันดับที่ห้า เมกะ เมกะเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งศาสนาอิสลามที่นักแสวงบุญจากทั่วโลกต้องการมาประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ทุกปี เมืองนี้มีผู้แสวงบุญและนักท่องเที่ยวมากมาย เนื่องจากเป็นสถานที่สำคัญที่สุดของศาสนาอิสลาม เมกะจึงเป็นจุดหมายปลายทางของผู้ศรัทธาจากทั่วโลก พิธีฮัจญ์ซึ่งจัดขึ้นปีละครั้งเป็นช่วงเวลาที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมากที่สุด โดยสถานที่ท่องเที่ยวอย่างมัสยิดอันฮารอม มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีความสวยงามและตราตรึงใจ หอคอยอัปราชอัลเบตตึกสูงที่มีนาฬิกาใหญ่ที่สุดในโลก ภูเขานูจุดที่ศาสดามูฮัมหมัดได้รับการเผยแพร่คัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เมกะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สิบเก้าจุดแปด ล้านคน อันดับที่สี่ ฮ่องกง ฮ่องกงเมืองที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกได้อย่างลงตัว เต็มไปด้วยตึกระฟ้า แหล่งช้อปปิ้ง และอาหารสตรีทฟู้ด ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางทางการเงินและการค้าระดับโลก มีสนามบินที่คึกคักและเป็นจุดต่อเครื่องที่สำคัญ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและวัฒนธรรมจีนที่น่าสนใจ แหล่งท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดอาทิเช่น วิกตอเรียพีค จุดชมวิวเมืองที่มองทิวทัศน์เมืองแบบพาโนรามา Avenue of Stars เดินชมรอยประทับมือของดาราชื่อดังและที่พลาดไม่ได้ ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง สวนสนุกยอดนิยมที่ให้ความสุขได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ฮ่องกงมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง ยี่สิบจุดห้า ล้านคน อันดับที่สาม ลอนดอน ลอนดอนเมืองหลวงแห่งสหราชอาณาจักร เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความทันสมัย ผสมผสานกันอย่างงดงาม นักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่กันทุกปีเพื่อสัมผัสความคลาสสิกที่มาพร้อมกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม ลอนดอนถือเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรมระดับโลก มีทั้งพระราชวังเก่าแก่และพิพิธภัณฑ์ชื่อดังมากมาย โดยในลอนดอนมีสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบน สัญลักษณ์แห่งอังกฤษที่ตั้งอยู่ข้างรัฐสภา พระราชวังบักกิงแฮม พระราชวังของสมเด็จพระราชินีนาถที่สามารถชมพิธีเปลี่ยนเวรยามสุดอลังการ สะพานทาวเวอร์บริดจ์ สะพานเปิดปิดสุดสวยงามเหนือแม่น้ำเทมส์ British Museum แหล่งรวมสมบัติทางวัฒนธรรมจากทั่วโลกของสหราชอาณาจักร ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ลอนดอนมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน อันดับที่สอง อิสตันบูล อิสตันบูลเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย ทำให้อิสตันบูลกลายเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิใหญ่ถึงสองแห่ง ได้แก่จักรวรรดิไบเซนไทน์และจักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันยังคงเปล่งประกายด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว นักท่องเที่ยวมากมายมาเยือนอิสตันบูลทุกปีเพื่อสัมผัสเสน่ห์ของเมืองสองทวีปนี้ ซึ่งอิสตันบูลเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี วัฒนธรรมที่หลากหลายและอาหารที่มีเอกลักษณ์ นอกจากนี้อิสตันบูลยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมระหว่างยุโรปและเอเชีย การเดินทางมาที่นี่จึงสะดวกสบาย นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวยังหลงไหลในความงามของสถาปัตยกรรมที่สะท้อนอารยธรรมโบราณ ทั้งโรมัน ไบเซนไทน์และออตโตมัน โดยสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดได้แก่ ฮาเกียโซเฟีย อดีตมหาวิหารของจักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นมัสยิดในยุคออตโตมัน และปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ ความยิ่งใหญ่ของโดมขนาดมหึมาและภาพโมเสกโบราณทำให้ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของอิสตันบูล สุเหร่าสีน้ำเงิน สถาปัตยกรรมอิสลามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่มีความโดดเด่นด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินกว่า สองหมื่น แผ่น และหออาซาน สูงตระหง่านถึง หก หอ พระราชวังโทคาปิ อดีตพระราชวังของสุลต่านออตโตมันที่จะแสดงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องประดับอันล้ำค่าและสิ่งของสำคัญทางศาสนา ตลาดแกรนด์บาซ่า หนึ่งในตลาดที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลก มีร้านค้ามากกว่า สี่พัน ร้าน จำหน่ายทั้งเครื่องประดับ ผ้าไหม พรม และของฝากที่มีเอกลักษณ์ ช่องแคบบอสฟอรัส ล่องเรือชมวิวสองฝั่งที่แบ่งระหว่างยุโรปและเอเชีย ทัศนียภาพยามพระอาทิตย์ตกดินนั้นถือเป็นสิ่งที่ห้ามพลาด อิสตันบูลคือเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และความสวยงามของสถาปัตยกรรมโบราณ หากใครได้ไปเยือนสักครั้งจะต้องหลงรักและอยากกลับไปอีกอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้อิสตันบูลมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคน อันดับที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย เมืองที่เต็มไปด้วยสีสันวัฒนธรรมและเสน่ห์อันไม่เหมือนใคร เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเมืองที่ไม่เคยหลับไหล นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างหลั่งไหลมาที่นี่ เพื่อสัมผัสความมีชีวิตชีวาและเสน่ห์เฉพาะตัวของกรุงเทพมหานคร ที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมโบราณความทันสมัยได้อย่างลงตัว นักท่องเที่ยวต่างชื่นชอบในความมีชีวิตชีวาอาหารอร่อยการช้อปปิ้งที่คุ้มค่าและที่สำคัญคือรอยยิ้มและความเป็นมิตรของคนไทยที่มีความเป็นกันเองและพร้อมช่วยเหลือทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยไม่ต้องร้องขอทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกชอบในวัฒนธรรมตั้งแต่ครั้งแรกที่มาประเทศไทยและพร้อมจะกลับมาเที่ยวซ้ำๆหลายๆรอบยิ่งไปกว่านั้นกรุงเทพมหานครยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่เชื่อมโยงไปยังจังหวัดต่างๆและสามารถเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้การผสมผสานระหว่างวัดวาอารามที่งดงามและตึกระฟ้าสุดทันสมัยทำให้กรุงเทพมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครอีกทั้งยังเป็นสวรรค์ของนักชิมทั่วโลกที่ต่างพากันมาชิมลิ้มรสอาหารข้างทางหรือที่เรารู้จักกันในนามสตรีทฟู้ดที่มีชื่อเสียงระดับโลกโดยกรุงเทพมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดหลายอย่างตัวอย่างเช่นวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของไทยประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถสถาปัตยกรรมวิจิตรงดงามประดับด้วยกระจกสีทองและทองคำเปลวสะท้อนแสงแดดระยิบระยับเยาวราชหรือไชน่าทาวน์ย่านไชน่าทาวน์ของกรุงเทพที่คึกคักไปด้วยร้านอาหารข้างทางทั้งหูฉลามเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวและขนมไทยมากมายกลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนผสมผสานกับความเป็นไทยได้อย่างลงตัว ตลาดนัดจตุจักร ตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีร้านค้ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้าน จำหน่ายสินค้าหลากหลายตั้งแต่เสื้อผ้าของตกแต่งบ้าน ต้นไม้ สัตว์เลี้ยงและของฝาก เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินเล่นและการช้อปปิ้งแบบเพลิดเพลิน ถนนข้าวสาร แหล่งรวมแบ็คแพคเกอร์จากทั่วโลก คึกคักทั้งกลางวันและกลางคืน เต็มไปด้วยร้านอาหาร ผับบาร์ และที่พักราคาประหยัด บรรยากาศสนุกสนาน มีดนตรีสดและกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งคืน แม่น้ำเจ้าพระยาและเรือดินเนอร์ครูซ ล่องเรือชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน ชมแสงไฟระยิบระยับของกรุงเทพมหานคร เพลิดเพลินกับอาหารค่ำบนเรือ พร้อมเสียงดนตรีอันไพเราะ สร้างบรรยากาศสุดโรแมนติก กรุงเทพมหานครคือเมืองที่สะท้อนทั้งความเป็นไทยดั้งเดิมและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน เสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครและความมีชีวิตชีวาของที่นี่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างตกหลุมรักและอยากกลับมาเยือนซ้ำอีกเสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้กรุงเทพมหานครมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง สามสิบสองจุดสี่ ล้านคน ทิ้งห่างอันดับสองเกือบ สิบ ล้านคน เป็นอย่างไรกันบ้างกับ สิบ อันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก มีใครเดาอันดับไหนถูกบ้าง ลองมาแชร์กันหน่อยครับ และหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรืออยากให้จัดอันดับในหัวข้อไหนอีกแจ้งมาได้นะครับ จะลองไปหาข้อมูลมาสรุปให้ทุกคนฟังนะ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe